ตรงจุดนี้ที่เรายืนเป็นสถานที่ใกล้เคียงเกี่ยวกับวิญญาณและความเฮี้ยนแล้วการฆ่า
คือฆ่าที่ไหนก็เอามาทิ้งที่นี่หลอกมาฆ่าที่นี่อะไรประมาณนี้
เฮ้ยเฮ้ย เทืองพระ
เฮ้ย
เฮ้ยโถย
โอ้โถจะเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเปิดแฟลชทำไมวะเนี่ย
โอ
โอ้ยปิด้เลย เล่นตลอด
สวัสดีครับผมอาจารย์โค้ก
สวัสดีครับผมอาจารย์เหม่ง
พบกับเราสองคนในรายการ
สัมผัสหลอน
กาลครั้งหนึ่ง
ครับผม วันนี้เรามาเจอกันในสถานที่แบบว่าน่ากลัวชิบหาย
ผมว่า EP ที่แล้วสถานที่อาจารย์เหม่งพาผมไปเนี่ย น่ากลัวแล้วนะ
แต่ว่า วันนี้ตรงจุดนี้ที่เรายืนเป็นสถานที่ใกล้เคียงกับการที่มีเรื่องราวเรื่องเล่าเมื่อเร็วๆนี้เกี่ยวกับวิญญาณและความเฮี้ยนแล้วการฆ่า
เรื่องราวเป็นไงฮะ
เรื่องราวมันได้เกิดขึ้นบริเวณใกล้เคียงแต่ว่ามันไม่ใช่จุดนี้
ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องให้แขกรับเชิญ นำเราไปในสถานที่ที่มีการตายเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้
ซึ่งจะบอกว่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้ยังไม่ใช่ที่
ใช่มันเป็นสถานที่ใกล้เคียงมากๆตำแหน่งที่ถูกต้องเลยในสถานที่ต้องให้แขกรับเชิญเนี่ยพาไปเพราะว่าแขกรับเชิญเนี่ยรู้ดีที่สุดแล้วหลอนที่สุดในสถานที่แห่งนี้
โอ้โห เพื่องั้นไม่เป็นการเสียเวลา
ครับผม
เราพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เลยฮะ
ครับผม
พบกับ
พี่ฉุยใต้ครับผม
ใต้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือพี่ฉุยใต้
เสือใต้ ครับผม
นั่นเองนะฮะต้องถามพี่ฉุยใต้นิดนึงก่อนสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ในจุดที่
คือไม่ใช่จุดนี้
ไม่ใช่จุดนี้
ไม่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรบกวนพี่ฉุยพาไปจุดที่เป็น
ชนวนเหตุ
ชนวนเหตุ
ที่เกิดเหตุ
ใช่ที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุใช่ฮะเดี๋ยวพี่ฉุยพาผมไปเลย
อ่า เดี๋ยวกลัวผีไหม
ผมไม่ต้องถาม
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
ไม่เหลือครับไม่เหลือ
<laughs> กลัวไหม
มาก
ไป
เฮ้ย ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่กลัว ครับ
ให้พี่ฉุยพูด ถึงเรื่องชนวนเหตุในวันนั้นหน่อยก่อนที่เราจะไปนั่งคุยเล่าเรื่องประสบการณ์ของพี่ตรงนี้คือสถานที่อะไรฮะ
ใช่
คือตรงนี้ ที่ผมฟังเขาเล่านะคนในพื้นที่เล่ามาอีกทีนะว่าตรงเนี้ย
ครับ
อะไรวะ
คือเอาเหมือนหลอกมาฆ่าที่เนี่ยยิงทิ้งที่นี่เนี่ย
หลอกมาฆ่า
ใช่
แล้วก็ยิงทิ้งซึ่งบริเวณด้านหลังนี่คือเป็นเขาถูกไหม
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วก็ลงคือลงทิ้งไปเลย
ตรงนี้มันเมื่อก่อนมันเป็นที่เปลี่ยวที่เปลี่ยวมากเลยเมื่อก่อนเนี่ย คือเขาหลอกมาฆ่าที่นี่เยอะเมื่อก่อนนะฟังที่เขาเล่านะผมฟังที่เขาเล่านะ
พี่แล้วเนี่ย แล้วนี่อาคารร้างโอ้โหมีหน้าว่า
ครับ ก็จะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ล้างถูกไหมพี่แต่พอมีน่าจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ตรงนี้ต้องล้างไปถูกไหม
ใช่ไหมนะ ใช่
อะไรวะ เออใช่อะไรวะ
เฮ้ยกลัวผีจริงเหรอ
ไม่พี่ยังยิ้มได้อยู่บรรยากาศอย่างเงี้ย
ก็ผมไม่กลัวไม่ใช่ลบหลู่นะไม่ใช่ลบหลู่คือผีก็อยู่ส่วนผีผมว่าสำหรับผมนะผีต้องกลัวคน
หรอ
หายแล้ว
ครับ
แล้วมาผมถูกคู่เลย
แต่ก็ถามผมนี่นั่นแหละกลัวจริงเหรอกลัวจริงเหรอพี่ก็เห็นอยู่ผมจะวิ่งแล้วนะเกือบไม่เรียกพี่ฉุยแล้วเมื่อกี้ตกใจนะ เกือบหลุดอุทานมาแล้วเอาเป็นว่าที่ตรงนี้ก็คือแต่ก่อนเป็นที่เปี่ยว
ใช่ครับ
คือเปี่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ที่เขาเนี่ยมาอุ้มมาแล้วก็ฆ่า
สมัยก่อนแต่นี่ที่ฟังเขาเล่ามานะคนนั้นว่าคือฆ่าที่ไหนก็เอามาทิ้งที่นี่หลอกมาฆ่าที่นี่อะไรประมาณนี้
ครับ ฟังแล้วน่าจะ
เป็นเหมือนสุสานเลย
หลายศพถูกไหมฮะ
ใช่ที่นี่หลายสมมาก
ที่ผมสัมผัสได้คือผมขนลุกจริงผมสาบานได้เมื่อกี้ผมขนลุก เอาเป็นว่าเราไปหาสถานที่
ใช่
นั่งคุยแล้วก็มาฟังประสบการณ์สัมผัสหลอนของพี่ฉุยใต้
อืม ครับผม
กันในวันนี้ดีกว่า
ครับผม
ไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สถานที่
ครับผม
ที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็เล่าประสบการณ์สัมผัสหลอนของอาจารย์ฉุยในวันนี้แล้วนะ
อือฮึ
แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเรื่องหรือมาเล่าเรื่อง
ใช่
เราต้อง
ขอเข้ามาก่อน
เชิญอาจารย์เหม่ง
บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนพี่เพราะไม่งั้นรายการไม่จบแน่
ครับ
อยู่แล้ว
ทุกๆ EP นะเราต้องขอขมานะในพื้นที่เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าไปเนี่ย
พนมมือครับข้าพเจ้าทั้งสามคนนี้มาขอขมาพูดผีผีใต้โหงใต้หาวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าทั้งสามคนนี้แค่มาทำรายการสร้างความบันเทิงให้ผู้คนเท่านั้น มิได้มีจิตใจที่จะมาลบหลู่หรือลองของแต่อย่างใดขอให้ข้าพเจ้าทั้งสามคนนั้นทำรายการนี้ให้จบด้วยเทอญ
เนี่ยนะผมยังคาใจนิดนึงว่าตรงนั้นสถานที่ด้านหลังเราเนี่ยฮะ คืออย่างที่พี่ฉุยบอกก็คือว่า ฆ่าจากที่อื่นมาด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย
อืม
แล้วก็มาทิ้งศพกันตรงนี้ทีนี้มันมีเหตุการณ์อะไรฮะที่ทำให้พี่ฉุยมองว่าตรงนี้มันต้องมาตรงนี้เลยที่เราต้องมาถ่ายกัน
คือที่ผมเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะอยู่พื้นที่นี้แต่ผมก็ไม่ได้เจอนะไม่ได้เจอแต่ทีนี้ฟังจากคนในพื้นที่เล่าให้ฟังนะว่าตรงเนี้ยก็ลอกกันมาฆ่าเยอะมาก ข้างหลังเราเนี่ย
จะมีบริเวณป่าและมีบริเวณแบบเทืองทัก อะไรวะ
สองครั้งนะสองผมได้ยินสองที
ไม่เอางี้เรานั่งนิ่งๆเลย
ไม่ใช่ผมกลัวเลยพี่
เออนั่งนิ่ง
โอ้
<laughs> เราไม่กลัวได้
คือพอเริ่มเล่าถึงสาเหตุ
ไม่คือว่าเหมือนมาเราก็ไม่ได้มาลบหลู่เขานะ
ครับ
คือไม่ได้มาลบหลู่จริงๆแต่ว่าเราก็มา แชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง
แล้วมีเรื่องราวอะไรหลังจากที่เรารู้ตรงเนี้ยแล้วมีเรื่องราวอะไรที่มันที่พี่รู้มาไหมว่าความมีความเฮี้ยนมีคนเจออะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่
คือ มีนะที่ว่าฟังที่เขาเล่าผมมาเล่าที่ว่าเข้าหูผมมานะก็ว่าบางทีก็มายืนโบกรถ
เป็นยังไงฮะ ยืนโบกรถ
โบกรถเนี่ย
มันบอกมีบางทีก็วิ่งตามรถนู่นกันนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าวิ่งตามแบบไหนก็เห็นเขาพูดกันว่าวิ่งตามรถ
วิ่งตามรถเลยเหรอ
อ่า
คือถ้าจะเห็นก็คือมันเป็นถนนถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วที่ถัดมาก็คือว่ามันเป็นตรงจุดที่เรานั่ง
ใช่
ก็คือว่ามันจะใกล้อ๋อแล้วมีวิ่งตามถนนเลยเหรอ
อืม
แต่มันเป็นทางโค้งเยอะมากนะ
มันไม่มีใครเดินอยู่แล้วเวลาแบบนี้ผมมั่นใจเดินเพราะว่าเป็นทางคดเคี้ยว
ใช่ ใช่
ใช่
มากกว่าจะมาถึงตรงนี้ถูกไหม
แต่ผมก็ไม่ได้เจอนะแต่ฟังคนในพื้นที่เขาเล่าอะนะ
คือบรรยากาศนะตั้งแต่เรามาแล้วแค่2-3 ทุ่ม
อ่า
บรรยากาศตรงนั้นนี่คือไม่มีคนแล้ว
ไม่มีคนแล้ว
เพราะข้างๆนี่เป็นป่าหมดเลยแล้วก็เป็นทางแบบถนนแบบรถแทบจะสวนไม่ได้อะมันไม่น่าจะมีคนมาเดิน
ใช่แล้วจากที่เราเดินมามันไม่น่าคือถ้าคนปกติแล้วอะไม่น่าจะมาทำอะไรอยู่แถวนี้และยิ่งถ้าคนแถวนี้รู้ว่าบริเวณนี้เป็นที่มาที่ไปเป็นยังไงก็จะไม่มาแน่นอน
ใช่ ไม่มา
ไม่มา
ไม่เหมือนพวกเรานะตอนนี้ถูกไหมฮะอ่ะ
อยากลองไง
โอ้โหเนี่ยนะฮะสถานที่หลอนจริงๆตอนนี้เราก็มาคุยขอฟังเรื่องราวประสบการณ์ที่พี่ฉุยประสบพบเจอมา
อืม
วันนี้มาเสนอเรื่องราวอะไรครับพี่
ที่ผมเคยโดนที่เจอกับตัวนะอ๋อที่เจอกับตัวเลยนะก็ตอนที่ผมปล่อยคุกมาใหม่ๆนะ
ครับผม ครับ
แล้วผมมาอยู่ที่เพชรบุรี
อืม
โก้ก็เคยไปนะที่บ้านผมอ่ะ
อืม
ผมจะมีกระท่อมอยู่ใช่ไหม
อ๋อคือตรงบริเวณบ้านพี่นะตรงนั้นนะ
ใช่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 
ครับ
ตรงนั้นแหละ
โอ้โหผมเพิ่งรู้เนี่ย
อยู่ในเขต
เพราะพี่ไม่เคยเล่า
ที่เมื่อ
ในบ้านพี่เลยในเขตบ้านเลย
มีกระท่อมอยู่ไหม
ครับผมครับครับ
เมื่อก่อนผมอยู่กระท่อมนั้นก่อนที่จะไปทำบ้านอีกหลังเนี่ย
อ๋อ
หลังนั้น หลังใหม่ใช่ไหมที่ผมไปถ่าย
เพราะงี้ผมอะต้องมานอนเฝ้าวัวเห็นไหมคอกวัวผมอยู่3-4 คอกใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วผมเลี้ยงวัวไว้เต็มแล้วผมจะทำกระท่อมไว้
ครับ
อืม
แล้วผมต้องมานอนเฝ้าทุกคืนแล้วผมก็มานอนกับแฟนที่กระท่อมนั่นแหละ
อ๋อรู้แล้ว
ครับ
แล้วคืนนั้นน่ะประมาณสัก3 ทุ่มเลยมั้งผมมาขับรถมาจากบ้านใหญ่บ้านของแฟนประมาณสัก3 ทุ่ม4 ทุ่มก็มาจะมานอนที่นั่นแหละแต่ทีนี้ก่อนที่จะถึงกระท่อมมีคอกวัวไหมห่างประมาณสัก100 เมตร150 เมตรผมก็เลย จอดมอไซค์แล้วก็ลงไปดูวัวก่อนว่ามันกินอาหารดีไหม
อืม
แต่แฟนนะแฟนนะดันเดินมาก่อนที่กระท่อมบริเวณนั้นมันจะมืดเห็นไหมที่กระท่อมนะมันจะมีไฟแค่ว่าดวงเล็กๆนะ
โอ้โห อย่าว่าแต่เวลานั้นเลย6 โมงคือเริ่ม6 โมงขึ้นมานี่คือบ้านพี่ฉุยนี่คือมืดแล้วอะ
มืดมืดมืด
ครับ นะฮะ
แต่ว่าคนเคยไปอยู่ตอนนั้นนะจะรู้ว่ามืดมืดมากมันไม่เหมือนในเมืองกรุงเทพนะแล้วทีนี้พอแฟนผมเดินมาถึงกระท่อมแต่ผมมันอยู่หน้าคอกวัวเพราะผมดูอาหารในรางวัวว่ามันกินหมดไหมแฟนผมกรี๊ดนะ เดินมาถึงหน้ากระท่อมไอ้ผมกรี๊ดเลยอ่ะเป็นเสียงผู้หญิงกรี๊ดลั่นเลยอ่ะเราความที่เราเป็นแฟนใช่ไหมเราก็เป็นผู้ชาย
ที่
ระยะห่างตรงที่เรายืนอยู่ตรงวัวกับกระท่อมประมาณ
ประมาณ100-150 เมตรประมาณ
150 เมตร
มันก็ไม่ไกลมาก
เพราะฉะนั้นเสียงที่กรี๊ดมานี่คือชัดเลย
คือชัดเลยแต่ผมไม่ได้นึกว่ามันเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับผีกับอะไรผมไม่ได้คิดเลย
อืม
ผมคิดว่าเป็นโจรซะด้วยซ้ำ
อ๋อ
ความคิดเราคือคิด
ความคิดคือโจรเนี่ยมึงโจรแน่เลยแล้วพอมันกรีดปุ๊บผมก็ตอนนั้นผมพกปืนใช่ไหมคือความสัญชาตญาณนะชักปืน
มุ่งไปตรงนั้นมากกว่า
อืม
ขึ้นลำแล้ววิ่งมาแฟนเลย
เพราะว่าความคิดพี่นึกว่าต้องเป็นโจรถูกไหม
นึกว่าโจร <laughs> ยังไงก็โจรแล้วแฟนก็ชี้ให้ดูมันเป็นดวงไฟนะทีแรกนะมันเป็นดวงเล็กพอเหมือนพอผมวิ่งไปถึง มันก็เหมือนเป็นดวงใหญ่ขึ้นมาเลย
ความห่างจากที่พี่ไปถึงแฟนพี่แล้วเห็นดวงไฟเนี่ยประมาณ
อยู่ประมาณมันก็อยู่ห่างประมาณ100 เมตร150 เมตรนี่แหละก็มันอยู่ไม่ไกล
ใกล้นะ 100
ใช่ไกล
อืม
เมตรอะไรนะช่วงระยะสายตานี่คือว่าเห็นชัดเจนแน่นอน
มาก เอ็นชัดเพราะมันบริเวณมันจะมืดหมดนึกเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วมันจะมีดวงไฟทีแรกมันก็ไม่ใหญ่แต่พอเสียงโวยวายปุ๊บมันก็ดวงใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากนะใหญ่ประมาณนี้
ใช่ความมืด สีอะไรพี่
เป็นสีเขียวมรกตเลย
เขียวเขียวมาแล้ว
เป็นเขียวมรกตเลย
ก็คือจะบอกว่าตอนแรก
คือไม่ใช่เสียงไม่ใช่สีไม่ใช่เป็นแสงหิ่งห้อยอะไม่ใช่
รัศมีวงไฟเนี่ยประมาณเท่าหัวกระบอกไฟฉายเล็กไหม
ใช่ประมาณนั้น
ประมาณนั้นไหมประมาณนั้นไหมฮะแล้วพอพี่ตะโกน
เป็นดวงนั้น ผมไม่ได้ตะโกนผมชักปืนขึ้นลำแล้วก็วิ่งไปหาแฟนเลย
ครับ นะฮะ
แล้วแฟนก็ชี้พอชี้ผมเห็นดวงไฟมันขึ้นนี่แหละขึ้น
ครับ
ดวงใหญ่กว่าเดิม
ดวงใหญ่กว่าเดิม
หลังจากที่เสียงกรี๊ด
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ ผมชักปืน จ่อเลย คงคิดว่าที่ว่าผมว่าที่ว่าน่าตกใจมันพุ่งมาหาผมเลยอ่ะ
มันพุ่งมาผมเลย
คือมันพุ่งมาไวมากเลยพุ่งมาปลายกระบอกปืนเลยแต่เหมือนผมนะผมไม่ใช่ว่าลบหลู่นะ
ครับ
ผมเป็นคนว่าไม่กลัวผีไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
คือไม่กลัวนะแต่ไม่ได้ลบหลู่นะแต่ก็ไม่ผมเลยว่าผมพูดใต้นะ
ครับ ครับ
ว่าเย็ดแม่กูยิ่ง
อืม
อืม
พอผมพูดคำนี้มันแบบ พอมันใกล้ถึงปลายกระบอกปืนเนี่ย
นะฮะ
มันก็เหมือนม้วนกลับอย่างนี้เลยนะ ม้วนหลังกลับเลยนะคือแบบต่อยหลังกลับอะเหมือนต่อยหลังกลับม้วนกลับอะแล้วหมานะมันเห่าแบบเห่ากันโชคตามอะเพราะบ้านผมเลี้ยงหมาเยอะหน่อย
ครับ ครับ
หมานี่ไล่ตามแบบเห่ากันโชคมันไปเลยอะ นี่คือเจอกับตัวเองจริงๆอายไปเลยแต่
แล้วก็หาย ไปเลย
อายไปเลย
ลักษณะผมก็ไม่เคยเจออย่างนี้ลักษณะที่พี่ผู้เล่าให้ฟังเนี่ยถ้าเป็นตัวผมนะความรู้สึกได้ผมคิดถึงอะไรไหมผีกระสือ
กระสือ
ถูกไหมฮะ
ไม่แต่
แต่ลักษณะดวงไฟที่พี่เห็นเนี่ยคือลอยไหม
ลอย
ลอยถูกไหม
คือผมมารู้ตอนเช้ามารู้มาถามพ่อของแฟนนะพ่อของแฟนเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นั่นก็ว่า
ครับ
ดีแล้วที่ผมไม่ยิงถ้าผมยิงปุ๊บก็จะมีคนตายในหมู่บ้านเหมือนเขารู้อะไรอะผมเนี่ยคือตอนนั้นผมมาอยู่ในพื้นที่ใหม่ๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะแถวตรงบ้านพี่ที่ผมไปสัมผัสมาคือขนลุกคือ ไม่มีคือน้อยนะที่ถ้ายิงไปจะโดนคนอ่ะ ถูกไหม
ผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจแบบ
มันไม่มีพื้นที่
ใช่ใช่
เพราะบ้าน
ก็ว่ามันเป็นผีนี่เป็นผีชินผีที่อะไรกินของสกปรกอ่ะเมื่อก่อนผมเลี้ยงวัวเยอะไงแล้วมันจะมีพวกขี้วัวอะไรเงี้ยพวกนี้มันจะชอบเห็นว่ามันชอบของสกปรกอะไรประมาณนี้
อืม ชอบกินพวกสิ่งของสกปรก
ใช่
นะก็คือพวกขี้วัวอะไรที่พี่หมายถึงใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ก็เหมือนว่าในฟังในตำนองที่ว่าพ่อของแฟนเล่าให้ฟังนะว่าเหมือนเขาเลี้ยงอะไรประมาณนี้เหมือนว่าเขาอยู่กับตัวคนอะไรประมาณนี้
ดวงไฟดวงนั้นนะ
นั่นอะไรประมาณนี้นะแต่ผมถ้าถามในความรู้สึกผมส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมผมเชื่อไหมผมก็ไม่เชื่ออีก
ครับ อืม
ใช่ไหม
อืม
ครับ
แต่ฟังที่ว่าพ่อของแฟนเล่าให้ฟัง
พ่อตา
พ่อตาเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่
ครับ
นะก็ว่าดีแล้วผมไม่ยิงไป
ถ้ายิงไปจะมีเกิดเหตุอะไรฮะ
ก็ว่าจะมีคนตายในหมู่บ้าน
คนตายในหมู่บ้านเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่แบบเจอกับตัวจริงๆเลย
เจอนี่เจอกับตัวเลยแต่ผมไม่ค่อยเชื่อจริงๆแล้วนะเมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลย
นะฮะ
ไม่เคยเชื่อคือเหมือนเราไม่กลัวนะไม่ใช่ว่าลบหลู่นะ
ครับ
บ้านผมนะเราไปนอนในคนเดียวนี่แม้แต่แฟนของเอ็ม
ฮะ
ยังนอนไม่ได้เลยบ้านผมเคยไปนอนบ้านผมแล้วนะ
เพราะอะไรทำไมนอนไม่ได้พี่
ก็ว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรครับมีทั้งผีโพงผีชินตรงนั้นแต่ผมก็โดนนะโดนผมก็นอนผมก็ด่าเรื่อยแต่ว่า
ผีโพงเป็นยังไงพี่
โพง ผีชิน
ก็ไม่รู้ก็ว่ามันเป็นผีโพง
ผีโพง เฮ้ย
ผีโพง
เฮ้ย
โอ้ จักรจันทร์แม่งเลย โอ้ ตกใจเลยมันสะกิดสะกิดสะกิด
ดีไม่วิ่ง
โอ้โห
เหมือนผีโพงผีชินที่ผมมาฟัง ที่เนี่ยมันเป็นผีแบบว่าคนชาวบ้านแต่นี้เขาพูดกันว่าเป็นผีโพงผีชินที่ฝังที่พ่อหรือว่าคนที่เขาเล่านะ
อ่าฮะ
ผีโพงเนี่ยมันสามารถแบบอะไรนะเขาเรียกว่าเรียนเถียงได้เรียนแบบสัตว์ได้ทำร่างให้เป็นสัตว์อะไรก็ได้ทำร่างเป็นคนก็ได้เรียนเสียงคนก็ได้
กายร่าง กายร่างให้เป็นคนก็ได้
อะไรนี่นะ
ที่พี่บอกถูกไหม
ใช่
แล้วก็สามารถทำเสียงออกมาให้เหมือน
ไอเหมือนคนได้
นี่เขาเรียกผีโพง
ผีโพงเหรอ
แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังด้วยผมก็เคยได้ยิน
นะฮะ
ผมเจอกับตัวเหมือนกันผีโพง
ผีโพงนะ
แต่ผีชินเนี่ยมันจะกินพวกศอกของสกปรก
อ๋อที่เจอพี่เจอดงไฟผีชินแต่ผีโพงนี่เลียนแบบคนเลียนแบบเสียงเลียนแบบ
อ่า อ่า อ่า
อะไรอะโคกเลียนแบบพวกสุนัขพวกหมาอะไรเงี้ยได้อะพี่
ที่ฟัง ชาวบ้านแถวนี้เขาเล่าให้ฟังนะอยากฟังอย่างนี้นี่ผีโพง
ครับผม
ครับฟังพี่เล่าเลย เล่าเลยพี่ เล่าเลยเล่า
โค้กเป็นไรวะ
คือตอนนั้นนะผมมีไร่ปาล์มอยู่ข้างในด้วย
ครับ
ใช่ไหม แล้วไร่ปาล์มมันก็อึมครึมอยู่แล้วใช่ไหมกลางวันด้วยที่ผมได้รู้ว่าเป็นผีโพงนะผมก็มาเล่าให้พ่อผมฟังนี่แหละพ่อแฟนนะวันนั้นผมไปใส่ปุ๋ยคนเดียวครึมหมดใช่ไหมไร่ปาล์มนะกำลังใส่ปุ๋ยอยู่อะแล้ว มันมีเสียงมาเรียกคนแถวนี้เขาเรียกผมเอ
เอ
ครับพี่ครับ
เรียกผมเอ
พี่เล่าเลยตอนนี้พี่เล่าเลยผมขออนุญาตไม่มองไปทางนู้นแล้วกันเล่าเลยพี่ผมฟังอยู่
แล้ว เดี๋ยวมองทางไหน ผมมองได้ไหม
ไม่
ผมคาใจ
พี่
อ่ะต่อนะ วันนั้นนะผมไปใส่ปุ๋ยนี่แหละกลางวัน
ครับ
ใส่ปุ๋ยปลามานะไปคนเดียวแล้วมีเสียงอ่ะแฟนผมเรียกแต่เรากำลังใส่ทำงานเพลินๆนะใส่ปุ๋ยปลา เพลินๆได้ยินเสียงเรียกพี่เอพี่เอเรียกหลายคำมากคือรู้เลยมันเป็นเสียงแฟนเรานี่เลยเรียก
เสียงแฟนชัดเจนเลย
เสียงแฟนนี่เลยชัดเจนเลยอ่านหาไม่เจอ
อืม
ว่าแล้วมันอยู่ตรงไหนผมนึกว่าเขาเอาข้าวอะไรมาส่งผมผมก็หาไม่เจอผมหยิบโทรศัพท์โทรเลยแต่ชัดเลยหูนี่ชัดเลยว่า
อ๋อ ครับ
คือได้ยินเรียกเสียงเราเลยว่าเสียงผมเลยนะว่าพี่เอพี่เอ
คือว่า คือว่าหยิบโทรศัพท์โทรเลยคือเรียกแล้วอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้
หยิบโทรเลยแฟนผมว่านี่อยู่ตลาดเนี่ย แล้วเสียงใครวะเรียกคนลุกเลยผมแบบคือผมไม่กลัวไม่กลัวแต่ว่าคนมันต้องลุกอยู่เลยมาอย่างนั้นนะก็เอาแล้วก็เลยออกจากไร่เลยถึงก็เล่าให้พอตาฟังก็บอกแล้วนะผีโพงก็บอกนะดีนะในไร่อ่ะถ้าว่า
อืม
วันดีคืนนี้นะจะมีเสียงเด็กเล่นเล่นด้วย
อืม
จะมีเสียงเด็กวิ่งเล่นอ่ะผมเพิ่งมารู้ว่าที่ว่าผมขุดไอ้มันเป็นคลองมันเป็นคลองน้ำนะ ก็ว่าเคยมีเด็กมาจมน้ำเสียตรงนั้นก็บอกเขาก็ได้ยินเสียงบ่อย พ่อของแฟนนะในไร่ปาล์มผมนั่นแหละ
อ๋อ
เห็น
มีที่มา
สมาธิผมเสียไหม
เออเป็นอะไรวะเนี่ย
ครับพี่ อ่ะอันนี้คือผีโพง
ยังผีโพง
โอ้นี่กลางวันเลยนะมองหาก็หาไม่เจอนะโอ้โหขนลุกเลย
หาไม่
แล้วคือมันคือไม่รู้นะความเชื่อคือเราก็ตั้งแต่เด็กนะคือผีก็จะมาตอนกลางคืน
ใช่
คือผมก็
แต่ผมเนี่ยเพิ่งมารู้คนในพื้นที่นี่ว่าผีโพงผมก็ศึกษากันทีนี้
เพิ่งรู้จากพี่ว่า
พอผมไปเล่าให้เขาฟังเขาว่าอ๋อมันเรียนเสียงได้เรียนไอ้นี่ได้เรียนอะไรนะ
อ๋อ ภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์ได้
ภาพเวลาเราเดินมาดีจะเห็นแบบเป็นภาพคน มายืนหมามั่ง
แต่มันมีคนในพื้นที่เขาบอกว่าเอาตะปูอะไรไม่รู้ก็จะมีคาถาคนในพื้นที่ใช่ไหมถ้าเกิดแบบว่าเขาโมโหเลยก็เอาตะปูอะไรเนี่ยว่าคาถาแล้วกดลงกับดินเนี่ยแล้วทำให้แบบเหมือนสะกดเขาไว้ก็มีวิธีแก้อีกที่คนนี้เนี่ย
อืม
แล้วมีไหมพี่ที่แบบว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราหลงเคลิ้มที่พี่ขานรับแล้วก็เดินไปหาแล้วจะเกิดอะไรไหม
ไม่นะมันผมไม่ได้เกินนั้น
อืม
เหมือนบางทีผมเป็นคนจิตที่แบบไปไม่ได้อ่อน
ครับ
พวกนึกไหมแต่เคลิ้มมันคือเขาเรียกเราได้ยินว่าเป็นเสียงแฟนเราก็หา ว่านั่นไหนมันอยู่ตรงไหนวะเพราะในไร่ปาล์มเนี่ยมันยังอึมครึม
วันนี้เจอกลางวันเลยนะ
กลางวันนี่กลางวันอย่างงี้
เรียกกลางวันเลยนะ ถ้ากลางคืนก็ไม่ต้องขานกันเลยคือนอนเลยอะกลางวันมาเรียกนี่เรา
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนจิตอ่อนนะผมว่าก็ยังไงแต่แบบน่าจะวิ่งอ่ะคือมาวิ่งตอนไหน
ยัง
<laughs> ตอนนี้ว่าโทรไปหาแฟนแฟนบอกอยู่ตลาดแต่หูเนี่ยคือชัดเลยอ่ะเหมือนเรียกใกล้ๆเลยไม่ได้เรียกไกลเลยนะ
เสียงที่เราได้ยินน่ะ คือเมียเราเลยอ่ะเสียง
ใช่เสียง
อือหือ
ผีใหญ่คืออะไร
ผีใหญ่เป็นผีดวงไฟแบบว่าทีแรกมันจะเล็กเล็กเหมือนกันนะเล็กเนี้ย
อ่า
แล้วพอว่าหลังบ้านผมเป็นทางผีใหญ่
อืม
หลังบ้านอ่ะ
อีกแล้วคือที่ผมไปหาพี่เนี่ยคือเป็นทางผีหมดเลยนะ
อ่า อ่า
แต่พี่ไม่เคยบอกผมเลยนะเนี่ย
ไม่เคยเล่าเลยว่า
ถ้าบอกเนี่ยก็คือมาครั้งเดียวจริง
บ้านผม บ้านผมนะตรงนั้นนะตรงนั้นที่ผมมาปลูกใหม่นะต้องเอาพระมาสวดอะไรก็เรียกว่าพลิกแผ่นดินอ่ะคือต้องพลิกอะไรพลิกแผ่นดิน
คือเอาพระมาทำพิธีประกอบพิธีตรงนั้นเลยอะพี่
ใช่ แต่ผมเหมือนไม่ก็เชื่อหรอกแต่ว่าเหมือนทางแฟนนะ
ครับ
ก็บอกว่าต้องตรงนี้ต้องมาเอาพระมาทำพิธีสวดพลิกแผ่นดินอ่ะ
อืม
คือเอาจอบมาขุดพลิกหน้าดินใหม่อะไรแบบเนี้ย
อ๋อเรียกว่าพลิกแผ่นดินแต่คือว่าเหมือนเปลี่ยนอะไรให้ที่เดิมๆให้เป็นใหม่หมดเลย
อ๋อพลิกแผ่นดิน ใช่ ให้มัน
ใช่
อย่าง
ใหม่หมดเลย
ใช่อ่า
พื้นดินก็คือว่าปรับให้มันใหม่หมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ไม่ให้มีกลิ่นไอเก่า
แม่บ้านผมเนี่ยผมไม่ได้คุยเลยอ่ะนี่ผมกล้าท้าเลยอ่ะกุ๊กลงไปนอนคนเดียวได้เลยถ้ากุ๊กไม่โดนแล้วไม่ว่า
อืม
โดนแน่นอนอย่างหนึ่งแหละไม่ผีอำก็เดี๋ยวจะมี กุมารนำมาเสียงเด็กมาเล่นในบ้านนะแล้วบางทีหลับเคลิ้มๆเนี่ยจะมีเงาผู้หญิงนอนอยู่เฮ้ยมานั่งอยู่ข้างๆเรา
เพื่อนไปลองกันเลย
ก็อยากจะถามเขากลับว่าที่พี่พูดมาเนี่ยที่พี่พูดมาหมดนั่นน่ะพี่ถามผมสักคำไหมว่าผมจะไปไหม
ไม่คือนี่คืออยากแบบให้ลองสัมผัสดูรักเล่โดนไหมว่ารักเล่ไม่โดนแต่เอ็มโดนเมียเอ็มนะ
อืม
ผมงงว่า พี่อยู่ได้ไง
คือบางทีพอพูดมันผมแบบคนจิตแข็งผมคิดตลอดว่าผีมันต้องกลัวเรา
โอ้
เราคือคนอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะไปลบหลู่ไม่ใช่ว่าผม
อืม
แข็ง
จะไปอยากลองดีไม่ใช่
คือว่าแบบว่าไม่กลัวเลยอ่ะ
ครับ
คือว่าจิตใจแบบแข็งมาก
แต่ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นถ้าว่าเจอปุ๊บขนลุกไหมขนลุกตอนที่ว่าเขามาเรียกชื่อพอว่ารู้ว่าอ๋อก็ขนลุกนะแต่ถามว่ากลัวไหมก็ ไม่รู้
โค้กกันเลย
เดี๋ยวค่อยพูดเล่าให้ฟัง
อะไรทำมองพาเราไม่มีสมาธิเลย
จริง ผม
ปกติไม่เป็นแบบนี้
<coughs> อันนี้ละจริงเรื่องจริง
หลาย EP แล้วไม่เป็นแบบนี้
ไม่โก๊กถ้าว่าโก๊กจะทำเป็นรายการนี้เราจิตเราต้องแข็งก่อน
มันกลัวมาตั้งแต่เด็กแล้วพี่
ใช่
กลัวมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เหมือนผมสัมผัสได้จริงเรื่องจริงนะ
ผมก็ถ้าถามมาสัมผัสไหมสัมผัสผมก็ขนลุกอยู่ตลอดแหละแต่
ใช่ไหม
แกเหมือนจิตเราแบบว่าเราจิตเราไม่กลัว
จริงไหมที่พี่ฉุยบอกว่าขนลุกอยู่ตลอดถูกไหม
ใช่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 
เนี่ยผมว่าผมว่าผมไม่รู้สึกได้คนเดียวผมว่า
ถามว่าสัมผัสได้ไหม
เหี้ย ยุง
โอ้โห
ยุงยุงยุง
เอา
ยุงยุง
ไม่ไหวแล้วผมว่า แล้วคือผีใหญ่มันมีผีใหญ่ใช่ไหมพี่
มีผีใหญ่นี่คือเขาว่า จะกลัวนี่ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
ไฟกลัวไฟแช็กกลัวไฟบุหรี่
อืม
แล้วก็ถ้ามีทุ่งนาเขาวิ่งลงทุ่งนาเขาว่าจะกลัวอะไรนะอะไรวะทุ่งนาเนี่ยก็เรียกอะไรแม่โพธิ์ศกใช่ไหม
ผมคนกรุงเทพ
เจ้าแม่โคศก
เจ้าแม่โคศก
เกี่ยวกับข้าวใช่ไหมทุ่งนาใช่ใช่ครับใช่
ใช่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 นั่นแหละ
เจ้าแม่โคศก
ก็ว่าถ้าเกิดว่าโดนผีใหญ่เล่นงาน
ใช่
อืม
ควบนี่ก็ว่าถ้าเกิดมาผีใหญ่นี่จะแรงแรงกว่าผีพวกผีชินผีโพง
อืม
ที่เขาเล่าให้ฟังนะ
อ๋อให้วิ่งลงพุ่งลงนาไปเลย
ใช่ถ้าไม่มีทุ่งไม่มีนะก็ว่าจะกลัวนี่ไฟแช็กหรือไฟบุหรี่
ใช่ไหม อ๋อเนี่ยกูไฟแช็กอะ
ใช่
คนที่ประสบพบเจอ
เป็นพี่ชายของแฟนนี่แหละผีใหญ่เล่นงานเห็นว่านะไปได้
เป็นยังไงพี่เป็นไง
ไปวิ่งลงกลางทุ่งนานี่นั่นถือว่ารอดนะ
และถ้า
ปืนก็ไม่กลัวอีกนะเห็นเขาว่านะ
ครับ
ว่าผีใหญ่นี่ไม่กลัวปืนแต่ที่ว่า คนในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าจะกลัวไฟแช็กกลัวไฟบุหรี่
นี่นะไฟแช็กนี่นะ
อืมเนี่ย
อ่า
กลัวแช็กนี่คือเราจุด
เราชุดจะกลัวไฟ
กลัวไฟบุหรี่
เขาว่าเมื่อก่อนตอนเป็นคนนะตอนเป็นคนเนี่ยผีเนี่ยจะแบบมาเล่นของขลังอะไรแบบเนี้ย
จะเป็นคนเล่นของขลัง
ใช่อะไรประมาณนี้
อืม เรื่องเกี่ยวกับมนต์ดำเกี่ยวกับไสยศาสตร์
ก่อนที่จะเป็นผีใหญ่นี่นะ
ใช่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 
ใช่
คนคนนั้นต้องเป็นแบบนั้นถูกไหมพี่
ใช่
ใช่
นั่น
สายดำพวก วิชาอาคมแบบว่า
ก็เลยไม่กลัวปืนไงแล้วถ้าคนหนีไม่พ้นหรือเข้าไปบริเวณทุ่งนาไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นพี่
เขาว่าถึงขั้นที่เสียชีวิตเหมือนกันแต่ผมก็ไม่เคยมีข่าวนะแต่คนในพื้นที่เล่าให้ฟัง
ถึงขนาดเสียชีวิตเลยเหรอ
เขาว่าถ้าเกิดไปเกาะที่ต้นไม้ต้นไหนนะต้นไม้ต้นนั้นจะตายเลยแต่เหมือนแบบมันเป็นดวงไฟใหญ่เลยอะ
ครับ
ดวงไฟแบบประมาณนี้ใช่ไหม
เป็นวงกลมไหมพี่ดวงไฟ
วงกลมดวงใหญ่เนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ดวงใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นก็เรียกว่าผีใหญ่
อืม
แต่ผมไอ้ผีใหญ่นี่ผมไม่เคยเจอแต่ผีชินนะเคยเจอผีโพงเคย
อืม
แต่ผีใหญ่นี่ไม่เคยเจอ แต่พี่ชายของแฟนนะโดน
ครับ
ผีใหญ่เล่นงาน
แต่เขาวิ่งไปทุ่งนาทันก็เลยไม่ได้เกิดเหตุอะไร
เขาวิ่งทัน
ใช่
โอ้โหเนี่ยนะ และนี่ก็คือเรื่องราวนะ ของอาจารย์ฉุยนะสัมผัสหลอนหลอนจริงๆนะเรื่องแรกตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะครับ
ครับผม ใช่ ใช่ ไม่เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกด้วย
ใช่ วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ใช่
นะเรื่องสัมผัสหลอนของอาจารย์ฉุยนะในวันนี้เป็นยัง
คุณสถานที่ด้วยที่พามา
ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะที่อาจารย์ฉุยได้พามาแล้วผมก็จะบอกเดี๋ยวผมจะมีอะไรบอกนะแล้วก็ผมสัมผัสอะไรได้อ่ะนะสำหรับเรื่องอาจารย์ฉุยนะครับผม
หลอนมาก ครับผม
FC คนไหนนะที่ฟังแล้วรู้สึกว่าถึงความน่ากลัว
อย่าลืมอย่าลืม
ระดับผมเรามีถึง10 กะโหลก
10 กะโหลก
ทีนี้ FC จะให้เรื่องราวของอาจารย์ฉุยกี่กะโหลก
ใช่ กี่กะโหลกเต็ม 10
ให้ ใต้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์มาเลย
นะ
ครับผม
ตอนนี้ พี่ฉุยมีผลงานอะไรมั่งนะที่ให้ติดตามอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ผมก็เล่น TikTok กับ Facebook
TikTok ชื่อ Facebook ชื่ออะไรครับพี่
Facebook ชื่อธนาธรละเอียด
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อ๋อธนาธร
ครับ เนี่ยนะขึ้นใต้ตามนี้เลยนะครับผมใครที่ติดตามหรือว่าอยาก
ใช่
แล้วก็ TikTok ก็ฉุยใต้ก็ได้
จะ
ธนาธรเด็กตังนะ
ฉุยใต้
ตอนนี้คน
ภาษาไทย
ภาษา
ติดตามพี่ฉุยนี่ดาว TikTok นะคนติดตามเท่าไหร่นะตอนนี้
เป็นเป็น
200,000 กว่า
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
นี่นะ
200,000กว่านะอืม
สำหรับ EP นี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ฉุยนะครับผมที่มาแชร์ประสบการณ์สัมผัสหลอน
ครับขอบคุณมากครับพี่ ครับผม
นะ ให้เราพวกเราฟังนะสำหรับ EP นี้นะผม
ใช่
ก็ฝาก นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ครับผม
แล้วอยากจะให้เราผมกับอาจารย์เหม่ง พาใครมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์แบบนี้
ใช่
สัมผัสร้อนแบบนี้คอมเมนต์ได้คอมเมนต์มาได้
ใต้คอมเมนต์เลย
ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
เมื่อกี้นี้ตอนถ่ายรายการอะ ผมเนี่ยไม่อยากถามเลย
ครับ
อาการคุณโค้กเนี่ยผิดปกติมากเลยมองไปแต่ข้างหลังอะผมขนลุกเลยตอนนี้ผมขนลุก
คือ ผมมองตรงนะว่าตอนแรกอะก็อาจจะ คือจะลุกแล้วแบบว่าจะหันหน้าแบบว่าไม่พยายามจะไม่เห็นข้างหลังอะเพราะว่าอะไรไหมคือผมเห็นต้นไม้ข้างหลังที่เราถ่ายเห็นไหมคือมันเหมือนมีแบบ อย่างเงี้ย
มันเป็นเงาดำอ่ะ
เงาดำเงาดำแล้วรู้สึกว่ามีความเป็นหน้าแบบขาวๆใช่ไหมแล้วคือเหมือนจ้องอยู่อย่างเงี้ยระหว่างคือตอนแรกอะผมก็นึกว่าตาผมอะมัว ผมก็ขยี้คือใจดีสู้เสือในการที่อยากจะมองคืออยาก จะรู้ด้วยว่าคืออะไรแล้วก็อยากจะฟังแขกรับเชิญของเราพูดด้วยว่าอะไรแต่ทีนี้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบคือจะต้องเห็นอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหม
ผมว่าแล้วโค้กแบบ
คือผมมองตรงผมอยากจะลุกเลยนะตอนแรกอ่ะผมอยากจะหันหน้าให้แบบว่าเข้ากล้องเดียวนะคือว่าไม่อยากมันก็เสียมารยาทไง
ว่า ไม่ฟังพิธีกรเลยไม่ฟังแขกรับเชิญเลยตอนแรก
จริงเรื่องจริงแล้วตัว
ผมว่าโค้ก
ผมอะคือมันเหงื่อมันออกเหมือนเดิม ผมจะเป็นอาการนี้แล้วก็ขนคือจะลุกมันมีเหมือนความหนาวอะ
อืม
เกิดขึ้นจริงเรื่องจริง
โอ้โหดูดิ
เรื่องจริงแล้วอะไรรู้ไหมอาจารย์ถุยว่าอะไรป่ะพี่ก็ขนลุกมาตลอดแต่คือว่าพี่เรา
แต่เขาให้เรานั่งเฉย
แต่ เขาจะไม่เนี่ยพอพูดอย่างนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่า
ๆคือว่าเขาจิตแข็งมากเลย
ใช่
อาจารย์ฉุยเนี่ยเขายังขนลุกตลอดเลย
แต่เขาเอ่ยปากพูดมาว่าเขาขนลุกตลอดแค่นี้ก็จบเลยคือผมจบเลยผมให้คำตอบตัวเองเลยว่า
แต่ตอน
โดนละ
ที่ผมนั่งที่มี ต้นไม้แม่งเขย่าอ่ะผมตึก อะไรวะ
เนี่ยผมว่าไปว่ะเรา
มันลั่นอะไรวะ
ไปว่ะผมว่าไปผมรู้สึกไม่ดีจริง
ไป ดีกว่าไปดีกว่าจบรายการดีกว่าไป